ใครมองเห็นบ้าง นู่นภูเขาไฟฟูจิ ภูเขาไฟฟูจิเห็นไหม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 เห็นภูเขาไฟฟูจิไหมครับ
お客様に
เห็นไหม
お願いいたします。不審物を発見された場合は、手を振り、お近くのインターホンにお知らせください。
เห็นไหมเห็นไหมภูเขาไฟฟูจิเห็นไหมใช่
お客様のご協力をお願いいたします。
ฟูจิซัง เห็นไหม ใครมองเห็นบ้างภูเขาไฟฟูจิใครมองเห็นบ้าง ใครมองเห็นบ้างครับ โอ้เห็นแล้วไกล ไอ้นั้นรถไฟ เจ อาร์ สาย เจ อาร์ โยโกสุกะ ค่อยวิ่งค่อยวิ่งค่อยวิ่ง
まもなく新杉田、新杉田終点です。ジェイアール根岸線ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようにご注意ください。お出口は右側です。本日もシーサイドラインにご乗車いただきましてありがとうございました。The next station is Shin Sugita Terminal, number one. The doors on the right side will open. Passengers changing to the J R Negishi line, please transfer at this station. Thank you for using the Seaside Line.
Oh, it's oh my gosh. โอ้สุดสาย เชียงกุส ชิชิ ฮัลโหลตาตาจี 大丈夫。นะ อืม
そこ、父のうち鍵持ってる。
うん、
あ、持ってる。
はい、わあります。
あ、持ってないや。
はい。
持ってない方が大変だ。ちょっと待ってて。
はい。
鶴見ちゃう？
กินเจ้า
鶴見ちゃう？
จิ้มเจียวわかない。กินเจียว
鶴見
ซึรุมิ
父と行っちゃう？まだ行かないよね。
ああ、かね。いくら？いくら？
さんびゃくにじゅうえん。
ちょちょちょ。
あ、買えねえよ、これ。
はい。サトシ。
今、今、
ซื้อตั๋ว โอ้ยอะไรก็ต้องมา ไปละสามร้อยยี่สิบ ก็ อะไร เจ อาร์ เจ อาร์ เจ อาร์ ไลน์
ジェ
อ๋อฮะ นี่อันนี้ต่อสาย เจ อาร์ เข้า อ๋อ อ๋อก็ได้
にばん線ホーム行き上りエスカレーターです。
ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่ว่าก็พยายามพูดกับ ลุงให้รู้ <laughs> ลุงแกก็ เออโอเคโอเค เราก็โอเคได้นะ แต่ว่า <laughs> ไปกันได้อยู่ <laughs> แกพาไปไหนไปหมดนะ อันนี้สาย เจ อาร์ ไลน์ กระชากากา เจ อาร์ นี่มันจะเป็น ใหญ่เหมือนกับ โยโกฮาม่า โตเกียวโอเอโนะ โอเอโนะ จะกดแต่น้ำอย่างนะไอ้เหี้ยอะไร เออโน ลุงนี่กดน้ำอย่างเดียวเลย วันหนึ่งแกหมดค่าน้ำไปเยอะนะ กดอย่างเดียว กด <laughs> รีโพ กินเก่งนะกินได้ทุกอย่างอ่ะ かっこいい電車 YOKOHAMA 市ซาโตชิก็ชินโยโกฮาม่าก่อนใช่ไหม
新方面も行くよ。
อ๋อโตเกียวโต
東京、東京方面。
อ๋อโอเอโนะ
上野、上上野。秋葉原もね。
อ๋อ
寒いよ、これは。
寒いね。
寒いね。
そうです。
ちょっとこれじゃ寒いよ、マジでよ。
大丈夫、大丈夫、大丈夫。ありがとうございます。頑張って。よし、よし、よし。
寒さにかなわねえよ。
<laughs>
暑さはいいけどよ。
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่อื่นจบคลิปแล้วครับผม บ๊ายบาย。